ลงไปไปเหลือวะ
ป่านี่ก็ดุเนาะป่าเสือป่านั้นก็ดุ
เชื่องเลยอ่ะ
ป่าอยู่ไหน
โอ้
ป่า ป่าพงนี่กะป่ามงป่ามงอ๋อ ป้อนเลย
เรียกอ่ะ
เนื้ออย่างนี้เลยเหรอ สดๆ
เรียกครับมันไม่เล่นเฟซครับถ้ามาเล่นเฟซจะทำไปครับ
เออ
โยนไปเรื่อยๆน้องพี่โจ้
โอ้ ใหญ่มาก
เย็นพี่จับโทรศัพท์แน่นๆขาใหญ่ขาใหญ่ลงไป
พี่เมื่อกี้ตัวอะไรคะที่พี่ให้
ปลาหมอทะเลครับตัวนี้ ตอนนี้กำลังหาปลาพยาบาลครับยังไม่มี
เอามัน
เดี๋ยวตัวนี้ต้องป้อนมันอย่างเดียวมันจะช้าที่สุดในบ่อ
ตกลงไปมีเรื่องเลย
เข้ามาแบบมันไม่เห็นคน
ใจลงไปเล่นกับปลาได้นะครับข้างล่าง
ปลากระโดดกระโดดเขาบอกมันเร็วตีเร็วตีสามก็คือจะเป็นปลาในทะเล